วิชาโทรู้จักวิชาโท2ตัวไหมที่เราต้องเลือก6หน่วยกิตเรียนอะไรอ่ะ IMC ไม่จริงนะไม่ทำแบบนั้นกับอาจารย์นะเรียนอะไรอีก ทำไมถึงบอกว่าไม่ทำแบบนั้นเพราะอะไร IMC มันเกี่ยวกับโลจิสป่ะเอาจริงมันห่างมากแต่ถ้าคนต้องการทำเกรดก็เลือกได้นะคะไม่ว่ากันนะคะคุณสามารถเรียนอะไรของธุรกิจการบินได้นะ Air Cargo อ่ะไปลงเรียนได้นะคะคุณเรียนวิชาโทที่สาขาเปิดค่ะมีอะไรบ้างขนส่งทางอากาศมีใครเรียนบ้างเทอมนี้เทอมที่แล้ว
เรียนมาก่อน
จะเรียนเทอมหน้า
เรียนชาติที่แล้ว
ทางทะเล
เรียนนานมาก
ใครเรียนแล้วใครจะเรียนเทอมเปิดอีกทีนึงนู่นเลยนะเทอมหนึ่งเลยนะคือจะเปิดทุกเทอมหนึ่งนะคะแล้วเทอมสองจะเปิดอีกตัวนึงนะเทอมสองก็จะเปิดวิชา freight forwarder ก็คือพวกทำ freight แล้วก็ custom broker ก็คือพิธีการทางศุลกากรนะคะ สนใจไหมอันนี้จะจริงจังขึ้นมาอีกคือเหมือนกับเป็น413ที่ advance ลงไปอีกนิดนึงก็คือวิชานี้แต่ advance ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ advance ขึ้นไปอีกก็คือจะแน่นขึ้นไปอีกนะคะก็จะเปิดเทอมหน้าเทอมหน้าเราจะมีโลจิสติกเกษตรโลจิสติกเกษตรแล้วก็จะมี
ลงไปแล้วเนี่ย
เทอมหน้าเราจะมีที่ขายของแล้วเนี่ย
เออ เรียนไปแล้วเนี่ย เออ
Supplier Relationship Management การสร้างความสัมพันธ์กับ
เกือบลืม
Supplier นะคะสมมติสำหรับคนที่อยากทำจัดซื้อควรเรียน
ให้สอน
311 อาจารย์โอสอนนะคะอาจารย์โอสอนถ้าเป็น freight forwarder อาจารย์สอนนะคะ freight forwarder อาจารย์สอนนะคะประมาณนี้แหละเทอมหน้าพยายามจะเปิด2เทอมให้มันต่างกันเพราะว่าเผื่อคนที่เขาเรียนเทอมนี้315ของอาจารย์ไปแล้วเทอมถัดไปเขาจะไม่มีอะไรเลือกนะคะก็เลยเปิดหลากหลายนิดนึงหลากหลายนิดนึงนะก็ สำหรับข้อมูลที่ฟังมาเมื่อวานนี้วันนี้ฟังรอบนึงนะเทอมนี้เดือนพฤศจิกายนอาจารย์จะจัดฝึกอบรมแบบเสียเงินแปลว่าคุณต้องเสียเงินเรียนนะคะอบรมหลักสูตรนะคะที่ได้รับประกาศนียบัตรนะคะก็คืออบรมหลักสูตรเรื่องเอกสารการขนส่งสินค้า รอบเช้าจะเป็นการขนส่งสินค้าทางทะเล รอบบ่ายจะเป็นการขนส่งสินค้าทางอากาศ 2 in 1 ใน 1 วันนะคะเอกสารที่ว่ามีอะไรบ้าง Bill of Lading Airway Bill หลักๆนะที่ต้องรู้นะ คะใบจองเรือจองเครื่องบินนะคะ Invoice Packing List อะไรพวกนี้ค่ะคือเรียนฝึกปฏิบัติค่ะไม่ใช่เลคเชอร์และอาจารย์ไม่ได้สอนเองอาจารย์ให้ชิปปิ้งให้
ขายของ
freight forwarder มาสอนให้ เรียน1วันนะคะ9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นมีอาหารกลางวันมีอาหารเบรกให้มาแต่ตัวและหัวใจพอมาแต่ตัวเครื่องคิดเลขตัวเครื่องคิดเลขนะคะเผื่อต้องคิดคำนวณอะไรแล้วก็เอาหัวใจมานั่งเรียนใน1วันจบเรียนวันเสาร์แล้วได้ใบประกาศ
สมองไม่หมด สมองไม่หมด สมองไม่มี
นะคะ ซึ่งไอเอกสารตัวนี้ถ้าคุณไปเรียนข้างนอกค่ะราคา 3,600 ขึ้นไปค่ะ 3,600 บาทขึ้นไปแต่อันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 1,900 ถึง 2,000 ไม่เกินนะคะ ประมาณไม่เกิน 2,000 บาทแล้วกันตีเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วใครที่มั่นใจว่าจะลงเรียนเดี๋ยวลงชื่ออาจารย์ไว้ก่อนยังไม่ต้องจ่ายเงินวันนี้เพราะเราจะจัดพฤศจิกายนรับจำนวนจำกัดแค่50คนไม่เรียนห้องนี้ไม่เรียนวิชานี้ก็ชวนเพื่อนมาเรียนได้นะคะเพราะเทอมหน้าจะเปลี่ยนเรื่องอีกจะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆนะคะไม่ให้ซ้ำกันเราจะได้มีอะไรหลากหลายขึ้น ต่อมา Natural ดอกจันภาษาอังกฤษไว้ค่ะ Natural Environment ย้ำก่อนข้อสอบในส่วนของตรงนี้เรื่องของ Macro Environment จะสอบแบบไหนคืออ่านข่าวและจับคู่ค่ะว่าข่าวนั้นเป็นอะไรข่าวนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติตอบทรัพยากรธรรมชาติเพราะช้อยเป็นภาษาอังกฤษอย่าจำภาษาไทยนะคะ Natural Environment ก็คือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาตินะคะเป็นสภาพแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อ supply chain ก็คือเป็น raw material เป็นวัตถุดิบเป็นสิ่งที่เรานำเข้ามาสู่กระบวนการผลิตนะคะและก็มีผลต่อการทำตลาดด้วยนะคะเนื่องจากว่าอะไรคะ raw mat บางอย่างมันทำไมคะ มันอยู่ในสามเงื่อนไขอะค่ะ นะสามเงื่อนไข คืออะไรคะบางอย่างมันเกิดขึ้นใหม่ได้เมื่อก่อนเนี่ยค่ะเราจะนิยมใช้พาเลททำด้วยไม้นะคะเพราะว่าไม้มันเยอะแต่ในปัจจุบันเราจะสังเกตได้ว่าพาเลทเนี่ยถูกแปรรูปเป็นพลาสติกมากขึ้น นะคะเพราะอะไรคะ เนื่องจากว่าไม้หายากแล้วไม้มีราคาแพงขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยด้วยทรัพยากรมันมีข้อจำกัดเราเลยต้องเปลี่ยน raw mat เป็นวัสดุชิ้นอื่นประเภทอื่นแทนบางอย่างมันไม่สามารถทดแทนได้คือใช้แล้วหมดไปถูกไหมหรือบางอย่างมีไม่จำกัดแต่เป็นมลพิษนะคะที่เราเห็นข่าวนะคะสัตว์กินเข้าไปอยู่ในทะเลเจอหลอดใช่ไหมตอนนี้ปัญหาก็คือเราอยากจะช่วยกันทำไมคะลดการใช้พลาสติกนะคะเพราะว่าเราที่ในฐานะเป็นผู้บริโภคเราทิ้งเข้าไปในทะเลอย่างเงี้ยบางทีเราไม่ได้ทิ้งไงแต่คนอื่นที่เขาไม่มีจิตสำนึกหรือมีน้อยอ่ะทิ้งขยะเวลาที่ไปเที่ยวทะเล ไม่ดีไม่ถูกที่อะค่ะมันปลิวเข้าไปในทะเลนึกออกปะแล้วสัตว์พวกนี้มันไม่รู้เรื่องมันก็กินเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะยกตัวอย่างค่ะเฟอร์นิเจอร์ค่ะเฟอร์นิเจอร์วันนี้เวลาเราไปซื้อเอ๊ะทำไมเฟอร์นิเจอร์อย่างโต๊ะเนี้ยเฮ้ยมันถูกจังนะล่าสุดอาจารย์ไปดูที่เคยเห็นร้านเฟอร์นิเจอร์ตรงคลองสองไหมที่มันจะเขียนว่าลด 80% อะไรประมาณเนี้ยเคยเห็นป่ะที่เป็นร้านใหญ่ๆนะคะ นั่นแหละอาจารย์ก็เข้าไปช้อปปิ้งมาล่าสุดมันติดราคาป้ายอยู่ถูกมากเลยนะโต๊ะตัวเท่านี้ประมาณ 2,000 กว่าบาทเป็นโต๊ะทำงานนะคะสีขาวสวยงามและอีกตัวหนึ่งเป็นโต๊ะแบบโต๊ะนั่งออฟฟิศเล็กๆอะค่ะ 1,700 เป็นโต๊ะนะ 1,700 ถูกเวอร์วังเราก็แบบตั้งเป้าไว้ว่ามันน่าจะ 4-5 พันถูกป่ะทำไม วัสดุเฟอร์นิเจอร์พวกนี้มันถึงขายได้ถูกขนาดนี้ค่ะหนึ่งค่ะมันใช้ raw mat คืออะไรคะ ไม้ particle ค่ะไม้ particle แปลว่าอะไรคะคุณวางชาแบบนี้ทุกวันทุกวันจะเกิดอะไรขึ้นคะทุกวันทุกวันเลยค่ะมันจะเป็นรอยแก้วไม่นานค่ะเพราะว่าอะไรคะ มันโดนน้ำแล้วมันทำไมคะ มันบุบสลายได้นึกออกป่ะเพราะพวกนี้ไม่ใช่ไม้แท้เป็นไม้ รีไซเคิลที่อัดแล้วก็ยัดกาวเข้าไปค่ะนะคะมันก็เลยแข็งเหมือนไม้นะคะส่วนไม้ที่มีคุณภาพดีขึ้นมาค่ะเราเรียกว่าไม้อัดอันนี้จะมีส่วนผสมที่เป็นเนื้อไม้เยอะหน่อยนะคะแล้วก็อะไรคะอันนี้แพงสุดค่ะไม้จริงค่ะเพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์ถ้าเราเห็นถ้าเป็นไม้จริงอย่างโต๊ะทานข้าวเนี้ยค่ะ 5-6 หมื่นก็มีนะคะเพราะว่ามันทำจากไม้แท้ๆค่ะนะคะอย่างตอนที่บ้านอาจารย์น้ำท่วมอะค่ะมันมีเก้าอี้ตัวหนึ่งเป็นเก้าอี้แบบเคยเห็นไหมเก้าอี้นั่งบานๆแบบนะที่เขาวางเป็นไม้แท้ค่ะน้ำท่วมจมน้ำไป2 เดือนเนี่ยกลับมาก็ไปแล้วสาดีใจมันยังอยู่ค่ะนะคะแต่ไอ้คนที่มันไม่ได้อยู่ในบ้านที่อยากให้อยู่ไม่อยู่แล้วค่ะนะคะก็คือตู้ที่มันเป็นแบบตู้ที่เราซื้อตามอินเด็กอะไรพวกนี้เนี่ยว่าละลายแปะอยู่ที่พื้นเลยค่ะแต่อีโต๊ะตัวหนึ่งที่มันดูโบราณโบราณในโต๊ะเก้าอี้เคยเห็นที่ตามต่างจังหวัดไหมเป็นโต๊ะแล้วก็มีพนักอะค่ะมันอยู่อ่ะ2
นึกว่าไปเลย กันเสียใจ
เดือนลอยน้ำนะคะจมน้ำกลับมามันยังอยู่แล้วมันก็เลยยังอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะนะคะก็ต้องอยู่กันต่อไปเพราะมันอึดเหลือเกินเพราะไม้แท้มันจะไม่เป็นไรเลยแล้วมันก็แพงมากอ่ะพูดถึงเฟอร์นิเจอร์ต่อนะคะอาจารย์ก็ตกลงซื้อ2ชิ้นแล้วมันบอกว่าอะไรบ้างชิ้นที่3จะจ่ายตังค์แค่9 บาทโหยากตรงนี้เลยเว้ยไอเราเลือก2ชิ้นเพื่อให้ได้ชิ้นที่3 9 บาทเสร็จแล้วก็อ่ะเสร็จทุกอย่างจบอ่ะโอเคราคาก็ได้เก้าอี้มา1ตัวได้เก้าอี้มา1ตัว1,000 กว่าบาทก็โอเคให้ถูกเว้ยแล้ว จะซื้อแล้วเอาไปทิ้งไว้ที่โรงเรียนนะพอดีอาจารย์เปิดโรงเรียนสอนพิเศษในห้องนี้มีใครเก่งภาษาไทยไหมคะรับครูสอนภาษาไทย1คนนะคะถ้าใครสนใจมาบอกอาจารย์ได้ นะคะอ่ะทีนี้ต่อ
อันได้ครับ ผมอยู่
ได้ครบคิดตังออกมาทั้งหมดประมาณรู้สึก 6,000 6,000 ได้ของตั้ง 3-4 ชิ้นแน่โอ้โหอลังการไม่เคยดีใจเสร็จทำไงต่อค่าส่งและตอนนี้คุยค่าส่ง ส่งยังไงก็กลับไม่ได้นะคะกลับไม่ได้นะวันนั้นค่าส่งคิดถ้าเราซื้อไม่ถึง 10,000 บาทค่าส่ง700 บาทที่คุยมาทั้งหมดดูเหมือนจะถูกแล้วแต่เจอค่าส่งไปจุกไหม700อ่ะ บ้านอาจารย์อยู่เมืองเอกเนี่ย จากคลองสองมาเมืองเอก700แพงนะแพงและยังไม่พอเนื่องจากว่าอาจารย์ซื้อโต๊ะเนี่ยจะวางที่บ้าน1จุดที่เมืองเอกและที่ตลาดรังสิต1จุดซึ่งมันผ่านคือรถเนี่ยขับผ่านตลาดรังสิตเยอะ1ที่แล้วก็ไปเมืองเอกคิด2จุด 1,400 เดี๋ยวที่อุตส่าห์ลดราคามานั้นจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมนะคะเขาบอกว่าถ้าซื้อถึง 10,000 บาทแล้วก็นึกว่าค่าส่งจะฟรีเปล่า500ก็คิด2จุดเหมือนเดิมก็1,100โชคดีก็จ่ายตังไปแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรถมารับเองนะคะยกเองก็ได้วะเพราะว่าอะไรคะเสียดายตังค่าส่งนึกออกป่ะเราก็เรียนโลจิสติกมาโอ้โหมันไม่ถึงเป้าวะใช่ไหมค่าน้ำมัน ถ้าเกิดเราใช้รถปิกอัพไปรับใช่ป่ะค่าน้ำมันไม่กี่บาทเองอะแล้วคิดดูมันคิดเราตั้งเท่าไหร่1,400เพราะว่าถือว่า2จุดนะคะสรุปได้กลับมาค่ะได้กลับมาโดยสภาพที่ปลอดภัยดีนะคะขนเองต่อมาที่2ค่ะ ต้นทุน
ต่อไปจากชิ้นใหญ่ๆกลายเป็นละเอียดชิ้น
พลังงานเพิ่มขึ้นค่าน้ำมันค่ะ ส่วนใหญ่รถขนส่งใช้น้ำมันอะไรคะใช้ดีเซลใช่ป่ะนะคะก่อนหน้านี้เราพยายามทำไมคะไปใช้พวก
ผมใช้เนี่ยน้ำมันปาล์ม
LPG CNG
เฮ้ย
ใช่ป่ะ พวกนี้พวกก๊าซธรรมชาติใช่ไหมเป็นพลังงานทดแทนนะคะแต่ข้อเสียของพวกนั้นรู้ไหมคืออะไรการบำรุงรักษาเครื่องยนต์แพงมากค่ะเพราะว่าเครื่องยนต์มันจะสึกหรอไวกว่าเครื่องยนต์ที่เขาไม่ได้ดัดแปลงนะคะอันที่3ค่ะก็คือมลภาวะเยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้นเนื่องจากอะไรคะจำนวนคนเยอะใช้ของเยอะขยะก็เยอะขึ้นค่ะนะคะขยะพลาสติกถึงได้บอกว่าเดี๋ยวนี้ตามร้านคุณเคยไปท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตในวันที่เขาไม่ให้ถุงป่ะอาจารย์เคยไปครั้งหนึ่งแล้วหยิบซะเยอะเลยนะชีวิตเศร้าเลยทำไงวะ
โอลีฟก็ได้ เหมือนคนเขาเพิ่งพูดไปเมื่อวาน
เขาก็ใจดีนะเอากล่องให้ก็ถือไปทั้งกล่องเลยโหดูจริงจังมากเลยซื้อของครั้งนี้แล้วแบกกล่องกลับบ้านนะคะเพราะว่าเป็นวันที่เขา
เมื่อวานเหมือนเคยได้ยินนะ ใครพูดวะอาจารย์ภาษาอังกฤษ
no bag นะคะหลายๆธุรกิจเริ่มใช้อันนี้ค่ะหรืออย่าง
ใครพูดเรื่องนี้เมื่อกี้
มีคนพูด
เซ็นทรัลก็เริ่มถามถ้าคุณไม่เอาถุงเนี่ยเขาเพิ่มแต้มให้ใช่ไหมเราก็อยากได้แต้มก็ยอมหิ้วเสื้อสองอันนะหนีบกระเป๋าไป
อ๋อ เรื่องหนองละ
นะคะยอมถือหนักเพื่อได้แต้มเยอะๆนะคะหรือสตาร์บัคเนี้ยลด10
หนองละ
บาทใช่ป่ะถ้าเราใช้แก้วของเราเองไปนะ ต่อมาค่ะบทบาทของภาครัฐค่ะ ภาครัฐควรจะทำยังไงเพื่อจะทำให้ประชาชนเนี่ย concern เรื่องนี้เพื่อให้ปัญหาทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยนะคะมันทำไมคะทุเลาลงภาครัฐควรจะทำไงคะ ออกกฎหมายที่เข้มงวดขึ้นเช่นการทิ้งขยะนะคะในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นถังขยะแบบนี้อยู่ตามจุดต่างๆทั่วไปค่ะแต่บ้านเราเป็นไงคะสมมติอาจารย์อยากจะทิ้งถ่านสักที่เนี่ยมีให้ทิ้งไหม ไม่มีนะเดินหายากนะเพราะว่าถ่านเนี่ยจะต้องทิ้งถังไหนคะ ขยะเปียกทั่วไปรีไซเคิลอันตรายอันตรายหลอดไฟที่เลิกใช้งานแล้วเราทิ้งที่ไหนคะอันตรายแต่มีถังนี้ให้เราทิ้งไหมไม่มีเราทิ้งยังไงคะรวมมันหมดอย่างเงี้ยรถขยะมาขนกลับไป นะคะรถขยะก็เอาไปแยกเอง นี่คือปัญหาของประเทศไทยค่ะเราไม่มีถังเนี้ยแบบเนี้ยทั่วถึงนะคะต่อมาค่ะ technological ค่ะก็คือเรื่องของเทคโนโลยีและ นะคะเรื่องของเทคโนโลยีนะคะเทคโนโลยีมันมีผลต่อเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่วันนี้ประเทศไทยเราก้าวสู่ยุคนี้ค่ะ 4.0 Thailand 4.0 แปลว่าอะไรสังคมที่เป็นไงคะใช้ creativity คือมีความสร้างสรรค์มีนวัตกรรมนะคะแล้วก็ทำไมคะมีนวัตกรรม แล้วมีอะไรอีก มีนวัตกรรมแล้วเป็นยังไงคะ supply chain ในยุคนี้ Thailand 4.0 เนี่ย มี การผลิตนะคะโดยในอุตสาหกรรมเนี่ยจะเอาเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการผลิตเพิ่มขึ้นค่ะเพื่อที่จะลดอะไรคะลดต้นทุนต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบการ transaction กันระหว่างธุรกิจกับธุรกิจเนี่ยวันนี้ก็จะใช้ระบบอะไรคะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะอีเมลสั่งซื้อก็ผ่านระบบ EDI นะคะ การติดตามสินค้าเราใช้ GPS ใช่ไหมใน warehouse เรามีระบบ WMS เนี่ยค่ะคือการนำไอ้สิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในวงจรในอุตสาหกรรมเพื่อให้ได้ทำไมคะผลผลิตที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ประหยัดต้นทุนนะคะอันนี้คือยุคแรกๆค่ะยุคแรกๆเราเน้นอะไรผลิตอะไรคะ Thailand 1.0 นี่ก็คือเป็นเน้นอะไรคะเน้นแรงงานคนค่ะใช้ทรัพยากรจากธรรมชาติก็คือเพาะปลูกเกษตรกรรมธรรมดาพอมายุคที่ 2.0 ก็คือเริ่มมีการผลิตเป็น mass production พอมายุคที่ 3.0 เราเริ่มเป็นอะไรคะอุตสาหกรรมหนักขึ้นเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพเราเคยได้ยินคำว่า ISO 9000 นะ นั่นแหละนั่นคือเราก็จะเน้นเรื่องคุณภาพแต่พอมายุคนี้ค่ะนะคะเราเอานวัตกรรมมาใส่ในกระบวนการผลิตเพื่อให้ได้กระบวนการผลิตสินค้าที่มีประสิทธิภาพและมีต้นทุนที่ต่ำลงเพราะฉะนั้นระบบ AI ระบบการใช้โดรนการทำอะไรที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆมันจะเข้ามาแทนที่มนุษย์ค่ะนะคะเข้ามาแทนที่มนุษย์นั่นจะหมายความว่าคุณจบไปวันนี้เขาอาจจะไม่ต้องการพนักงานคลังสินค้าแล้วเพราะเขาสามารถใช้ robot ควบคุมได้ถ้าโรงงานนั้นนะคะถ้า warehouse นั้นใช้ระบบ ASRS เหมือนอิชิตันนะคะเคยไปเที่ยวไหมอิชิตันแลนด์อิชิตันแลนด์ใช้คนไม่ถึงกี่คนเลยนะอาจารย์เห็นคนในนั้นไม่ถึง20คนนะคะ ทำงานคือผลิตชาเขียวและแพ็คชาเขียวเก็บเข้าในระบบคลังสินค้าทุกคนจะถือคอมพิวเตอร์ถือปาล์มถือ iPad ทำงานนะคะในโรงงานแทบไม่ต้องใช้คนเลยงั้นแปลว่าคนที่ออกไปต้องไปใช้สมอง control เครื่องจักร ไม่ได้ใช้แรงงาน control เครื่องจักรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือมีความรู้ให้พร้อมที่จะเอาไป create งานทางด้านโลจิสติกในหน่วยงานที่คุณเข้าไปทำนะคะไม่ใช่ใช้แรงอย่างเดียวนะ ต่อมาค่ะทีนี้เรื่องของเทคโนโลยีค่ะปัญหากระทบก็คือว่าอะไรคะเทคโนโลยีมันพัฒนาเร็วขึ้นพอพัฒนาเร็วขึ้นเกิดอะไรคะนี่ไงปัญหา มันพัฒนารุ่นใหม่ออกมาแล้วมันทำให้รุ่นเก่าเสื่อมสภาพลงเช่นแบตเตอรี่มีอายุการใช้งานน้อยลงถ้าคุณอัพเวอร์ชันใหม่เครื่องคุณจะช้าลงทันทีแล้วก็โดนฟ้องด้วย นะขี้โกงนะขี้โกงนะคะ โทรศัพท์มือถือมีอายุกี่ปีคะใช้งานได้5 ปีจริงๆแต่อายุการใช้งานจริงๆของคนใช้1 ปี ทำไมถึงบอกว่า1 ปีเพราะว่ารุ่นใหม่มันออกทุกปีเราเปลี่ยนทุกปีวันนี้ iPhone มาแล้วถูกปะ iPhone ใหม่ iPhone 11 มาแล้วนะคะนวัตกรรมใหม่เปิดขึ้นมาปุ๊บ ถามว่าวันนี้ผู้บริโภคไปดูแล้วรีวิวเรียบร้อยอยากได้ขึ้นมาเกิดความบรรเจิดในชีวิตแล้วว่าทำไมคะ อยากได้อะไร iPhone 11 Pro Max
นี่มันอยู่ในนี้ใช่ไหม
เพราะมันมีกล้องใช่ป่ะ
เปิดดูไหม
ถ่ายได้กว้างขึ้นถ่ายกล้องหน้า slow ได้ใช่ไหมดีขึ้นนู่นนี่นั่นแล้วราคาเป็นไงคะเบาลงมาหน่อยนึงซึ่งมันมาแข่งกับใครแข่งกับใครคราวนี้เรื่องกล้องล้วนๆเลยแข่งใครหัวเว่ยแข่งกับหัวเว่ยเพราะว่าหัวเว่ยเนี่ยเขามีซัพพลายเออร์ซึ่งเป็นจุดแข็งของเขาคือใคร ไลกา ถ้าไลกาวันหนึ่งไปขายให้ iPhone นี่หัวเว่ยตายนะถูกปะเพราะว่าตอนนี้คุณเป็นพันธมิตรกันอยู่ถูกปะนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละจะออกมาแข่งแล้วคราวนี้ชูจุดขายเรื่องเดียวเรื่องกล้องเพราะรู้แล้วตัวเองด้อยเรื่องนี้เรื่องระบบปฏิบัติการอื่นตัวเองไม่ด้อยเลยเพราะมันเป็น touch screen เจ้าแรกแล้วเป็นระบบที่คนใช้งานคนนิยมใช้งานทั่วโลกนะคะ ต่อมาค่ะนอกจากการพัฒนาแล้วนะคะเขาบอกว่าประเทศต่างๆควรที่จะมีกฎหมายเข้ามา control เทคโนโลยีเหล่านี้ด้วย นะเพื่อความปลอดภัย ต่อมาค่ะ political and legal ค่ะกฎหมายและการเมือง control ไม่ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งที่เราจะต้องดูค่ะว่าประเทศที่เราไปขายเนี่ยเขาให้ความคุ้มครองผู้ประกอบการแค่ไหนคุ้มครองผู้บริโภคแค่ไหนนะคะเพราะว่ามันจะมีผลต่อการทำธุรกิจของเราด้วยนะคะ เช่นอันนี้ค่ะ กระเช้าของขวัญเคยเห็นป่ะบางทีอะค่ะมันคิดราคาแพงมากเลยแต่ของข้างในไม่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางภาครัฐก็เลยออกมากำกับดูแลว่าต่อไปนี้นะกระเช้าของขวัญนะคะคุณจะต้อง list รายการว่าในเนี้ยแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่สมมติคุณบอกว่ากระเช้าเนี้ย5,000 5,000เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วบอกว่า5,000เพราะบางทีมันเอาแบรนด์กะโหลกกะลาใส่เข้าไปค่ะเราเคยนึกถึงถังสังฆทานไหมยี่ห้ออะไรวะเกิดมาไม่เคยเห็นเลยทำไมพระใช้ได้วะอย่างเช่นชาอะไรอะน้ำยาล้างจานยี่ห้ออะไรอะไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมคือมันไปเอาโลแบบโลมากๆเลยแล้วมาแพ็ครวมแล้วก็ไปถวายพระเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขาก็เลยเข้ามากำกับดูแลนะส่วนอันนี้ค่ะกลุ่มของประชาชนผู้สนใจคือมีการประท้วงค่ะไปรวมตัวกันใน Facebook นะคะเพื่อที่จะประท้วงบริษัทไมโลค่ะเนื่องจากว่าไมโลเนี่ยปรับสูตรใหม่แล้วสูตรใหม่ที่ว่านี่มันความหวานน้อยลงคนเลยไม่ชอบนะคะรสนิยมคนบ้านนี้กินของหวานในขณะที่บางประเทศไม่ชอบของหวานค่ะนะคะเขาก็จะทำไมอย่างยกตัวอย่างเช่น ประเทศอะไรวะ เดี๋ยวนะรู้สึกจะอินเดียมั้งนะคะเคยฟ้องนะคะเครื่องดื่มน้ำอัดลมยี่ห้อหนึ่งนะคะว่ามันหวานเกินไปทำให้คนในประเทศเขาเป็นเบาหวานเขาก็ไปบอกว่าให้มันลดดีกรีของน้ำตาลลงหน่อยนะคะเพราะว่าคนป่วยเยอะมากนะคะคนป่วยเยอะมากต่อมาค่ะ Social and Culture ค่ะก็คือสังคมวัฒนธรรมนะคะเป็นเรื่องของค่านิยมเรื่องของการรับรู้ของคนในสังคมนะวันนี้เทรนด์ค่ะเทรนด์ก็คือทำอะไรเพื่อสุขภาพออกกำลังกายลดการใช้สารเคมีใช่ไหมนะคะแล้วก็หันเข้าสู่ธรรมชาติเพราะนั้นการบริโภคก็คือ สินค้าเห็นไหมจำได้ไหมที่มันมีข่าวเรื่องอะไรขนมอะไรนะที่มันมีอะไรเยอะๆนะอะไรวะที่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งขนมที่มันมีส่วนผสมอะไรสักอย่างหนึ่งครีมเทียมที่พวกใช้มาการีนอะไรพวกนี้ที่ด้อยคุณภาพอ่ะใช่ไหม ก็ถูกต่อต้านขึ้นมานะคะเพราะว่าอะไรมันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะอีกอันหนึ่งค่ะที่น่าเป็นห่วงค่ะโซเดียมในขนมขบเคี้ยวบ้านเราเยอะมากกินมากๆเป็นโรคไต นะคะเพราะว่ามันเค็มมากนะมันเค็มมากเกินต่อมาค่ะวัฒนธรรมคือสิ่งที่อะไรคะไอตัว culture หลักอะค่ะวัฒนธรรมหลักเนี่ยเป็นสิ่งที่คนยึดถือมาอย่างยาวนานซึ่งการยึดถือกันมาเนี่ยมันจะมีการถ่ายทอดค่ะนะคะสถาบันแรกเลยค่ะที่เป็นคนถ่ายทอดวัฒนธรรมก็คือสถาบันครอบครัว ต่อมาก็คือโรงเรียนนะคะครอบครัวแล้วก็โรงเรียนนะคะแล้วก็รวมถึงอะไรคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราพาเด็กไปวัดเนี่ยก็จะได้รับวัฒนธรรมจากที่นั่นด้วยนะคะ